สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ และวันนี้เช่นเคยนะคะ เล็กก็จะพามาอัปเดตสต็อกรถกระบะ TOYOTA HILUX VIGO TOYOTA HILUX REVO กันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้รุ่นนี้เป็นสต็อกที่มีเยอะที่สุดในร้านของเราณตอนนี้เลยค่ะ มีให้เลือกครบนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปหรือว่ารถสี่ประตูนะคะ มีครบเลยนะคะ รับรองว่าสวยและก็มาในราคาที่ทุกคนจับต้องได้อีกด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะคะ ขอทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เล็กด้วยค่ะ
มาลองดูกันที่คันแรกกันเลยค่ะ กับรถ TOYOTA HILUX REVO Smart Cab ตัวแคปสามารถเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี ที่เขาให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากันไปเลยค่ะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด มาสีเทาเมทัลลิกสวยเรียบ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความเดิมมากๆ ภายนอกด้านหลังมีการติดตั้งโรลบาร์เหล็กสีดำแถมไปให้ด้วย และภายในสวยเดิมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น แถมเป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถที่ผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวด้วย เรียกได้ว่าน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันเลยค่ะ สนนราคาอยู่แค่เพียง สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ผ่อนต่อเดือนสบายๆค่ะ เพียงแค่ หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่คันที่สองค่ะ ปีใกล้ๆกันเลย แต่ว่าสภาพคันนี้แต่งมาให้แล้วแบบว่าพร้อมใช้มากทั้งภายในและภายนอก รับรองว่าคันนี้โดนใจวัยรุ่นแน่นอนค่ะ กับรถ TOYOTA HILUX REVO Smart Cab แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกเช่นเดียวกัน เครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก ค่ะ แต่งให้สวยจัดเต็มด้านนอกได้ล้อแม็กแต่งอีกด้วย ด้านในได้เบาะเคอร์กี้พวงมาลัยนาดีก็มา มาพร้อมกับของแต่งโดยรวมรอบคันอีกเพียบค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ขายราคาไม่แพงเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดูต่อที่ สี่ ประตูคันถัดมาเลยรุ่นยอดนิยมค่ะ อย่างเจ้า TOYOTA HILUX VIGO Champ Double Cab สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสอง กระบะ สี่ ประตูแบรนด์ยอดฮิตที่ราคาย่อมเยา รูปโฉมหล่อเร้าใจแต่งให้เรียบร้อย พร้อมใช้มากถึงมากที่สุด แม็กไลเนอร์คันนี้ใหม่กิ๊กค่ะ ภายในกว้างขวางสวยทุกจุด และสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ สามแสน บาทมีทอน เพราะว่าคันนี้เขาราคาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกและคุ้มมากๆสำหรับรถสี่ประตูค่ะ ต่อมายังอยู่เป็นรถ สี่ ประตูนะคะ แต่ว่าได้เป็นรถ สี่ ประตู TOYOTA HILUX REVO ที่เป็นรุ่นพิเศษที่ทางโรงงานเข้าใจดี แถมชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้มาให้รอบคัน ขออนุญาตแนะนำเลยค่ะกับรถ TOYOTA HILUX REVO ที อาร์ ดี สี่ ประตูยกสูงที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นรุ่น E เกียร์ออโต้ขับสบาย ปี สองพันสิบเจ็ด หล่อลงตัวภายในได้เบาะผ้าสีน้ำตาล ดีไซน์หรูหรา ออปชั่นแน่นๆ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติด้วย ซึ่งคันนี้เขาก็สนนราคาอยู่แค่เพียง สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดซื้อผ่อนก็คุ้มนะคะ เพราะว่าคันนี้เขาผ่อนต่อเดือนสบายๆค่ะ เพียงแค่ แปดพันสองร้อย บาทต่อเดือนตลอดอายุสัญญาอีกด้วยนะคะ ดูต่อกันที่สต็อกรถ Revo สต็อกสุดท้ายค่ะ เป็นรถกระบะตอนเดียวสร้างงานสร้างเงิน ใครที่กำลังตามหารถขนของขายของหารถวิ่งงานอยู่ เราขออนุญาตแนะนำเลยค่ะกับรถ TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาทั้ง สาม คัน ปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบหก ข้อดีมีเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะด้านหลังที่กว้างขวางขนของได้เยอะจุใจเอาใจสายบรรทุกแน่นอน และภายในออปชั่นก็มีให้มาเพียบตอบโจทย์มากๆ มาในราคาที่คุ้มมากๆด้วยค่ะ เพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ขายในราคาเดียวกันทั้ง สาม คันนะคะ ชอบหรือว่าถูกใจคันไหนทักมาหาเราได้เลยค่ะ
คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ TOYOTA Hilux Vigo หรือว่ากระบะ TOYOTA Hilux Revo ไว้ใช้งานอยู่นะคะ รุ่นนี้ดูแลง่ายอะไหล่หาง่ายราคาถูกไร้ปัญหาจุกจิกกวนใจใดๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะซื้อไปใช้ราคาไม่มีตกง่ายๆด้วยนะสำหรับใครที่สนใจรถคันไหนในคลิปนี้รีบโทรหาเราได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม สอง ห้า สอง แปด หก และเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง ค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอท ไซน์ ห้า สาม แปด เอฟ เอช ที แอล เอ็ม ค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ